ว้าว กินอะไรคะ
มันนี่มาฮอดนี่รถติด
ตะเอ๋
ติดเน็บแน่
อืม
พี่น้อง
มาฮอดครับ
แฮ่
หุ่มถ่ายรูป
อืม
แกงเห็ด
เห็นอยู่
ป๊าดบักทุเรียนแหม
ไปได้ก็เลยบ่ได้
ต้องกินหลาก
มามา
ไง
หลายนะคะพี่น้อง
เลิกงานแล้วก็ต้องเพิ่มพลังโดยการกิน
กับข้าวที่ พี่น้องคนลำแฟนคลับแฟนเพลงนะคะเอามาฝากเรา
แกงผักขี้เหล็ก ใส่หนังหมู อันแกงไข่มดแดงไข่ต้มไข่ใต้
อา
โอ้มาเย็นดีแท้
น้ำ
แอร์อ้ายออก
อันนี้มันหยังไงเนี่ย
<laughs> เย็นช่วยๆ
อรดีก็บ่ทันกินข้าว
ไข่ต้ม
ซอยก็บ่ทันกิน
กินข้าวมดแดงเอ้ยกินนั่น ข้าวมันไก่อยู่อั่น
ห้องพักส่วนตัวเรา
อืม
เรามีงาน
เข้ามาส่องแนวกินบอส
เนาะเพราะว่าล่ะข้อยก็
ห้องพักส่วนตัว
หมากสลัด
คิดว่าโอ๊ยซ้อข้อยมันเกินชาติเจ้าแท้
บนรถนะคะพี่น้อง
ป๊าดแม่
เรียนสองงานสามงานแต่ละมื้อ
เออมื้อละสองงาน3-4มื้อ
อีหลี
เออ
ต่อกันเลย
เดือนนี้แฮ่งมีแต่สองงานสามงานเด้อ้าย
อัน หยังบ่หยังงึดแต่ว่าเสียงเพิ่นเบิดบ่เป็น
อ้ายอันนี้นึ่งปลาส้ม
เอาเด้อแม่
นึ่งปลาส้มกับนึ่งผัก
บัดเสียงเราหั้นนะ
โอ้ยอ้ายสิห่อไปให้เมียอ้ายกิน
ร้องเพลงเดียวก็เบิด
เอาเมียอ๋อ
<laughs>
เอา
อ๋ออืม
สิได้พ้อกันอยู่ติบ่นะ
มันจะไปนอนก่อนเที่ยงสิไปไสบุ
เอาค่ะ อ๋อสิไปนอนนำกันเที่ยงละจั่งสิไปไสภูมิ
อืม อืมว่าซั้นติ
เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีแก้วว่ะ
บ้านดงบังเหมือนกัน
อ้ายอันนี้ขาหมูเยอรมันนี่ผู้ใดนี่
โอ้ยอ้ายห่อมานี่
โอ้นี่ไอ้ห่อมาเออ
ทั้งกินทั้งเปล่าแหม
ข้อยสิ มาค่ะข้อยห่อต่อค่ะโอเคเพราะว่าเจ้ากินเบื่อแล้วเนาะ
<laughs>
แต่เล็ดตนทั้งกินทั้งเปล่าทั้งแลนกินนั่นกินได้คำเดียวอีหลีที่แจกก็เลย
อา อา
ขาหมูนี่
อืม
อันนั้นอิหยังเป็นเม็ดเป็นเม็ด
เอาอันนี้ห่อไปให้เมียบอกญาติอันนี้ห่อบ่ไก่ต้มน้ำปลา
อืม เว้ามาก
อันนี้แหม
ซอรอดสิมักเพราะว่ามันเป็นอาหารลาวๆ
อืม
เอา
โอ้อ้ายสิห่อไปที่พักก่อนติ
บ่ต้องปลา
อืม
กินอยู่นี่ไปกินต่ออีก
ปลาส้มนี่เด้ แต่ว่ามันแซ่บบ่ฮู้เด้อ้ายปลาส้มบ่อยากให้กินดอกมันใส่บักหุ่ง
อืม
มันเป็นปลานั่นโอ้อันนี้สุดบ่เอาดอก
อืมอันหนูสิกินเองดอกอัน
มื้อนี้
ปลา
ข้อยบ่ได้ร้องเพลงดอก
อากาศร้อนหลายก็เป็นบ่อยากเข้าเดะ
อันนั้นบ่เป็นปลาสมหรือปลาสด
เออเอาอันนั้นปลาหนึ่ง
มันร้อนก็กินข้าวบ่แซ่บเดะ
อันปลาส้มนี่อันแซ่บข้อยสิเป็นผู้แซ่บเองดอกข้อยบ่อยากให้เจ้าแซ่บ
หือ
กินนำบ่ได้
ติ
เก็บเอา
มันบ่ดี
หา
เก็บ
ติสิเอาไปกินเองติ
รอกินคือจัง
ไอ้แจ๊ค
คล้ายๆกับรอกินของคุณดอก
เก็บ
<laughs> มาว่าดีแท้
บ่ได้ลองกินข้อยเป็นห่วงเจ้า
เคลียร์
เออเจ้าก็เลยสิไปกินเองติบัดนี้
เคลียร์
เออ
เคลียร์หาเคลียร์
โอ้ โอ๊ยบาดใดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เศร้าถอมึงเศร้าเกียร์ถอแก
งงเงหาบ่ยังจักอย่าง
เศร้าทวงนั่นทวงนี่ถอ
บ่ ก็ย้านเจ้ากินบ่ทั่วบ่ถึงก็ย้านแฟนคลับเพิ่นเสียใจ
<laughs> โอ๊ยบาดสิว่า
นี่เพิ่นจะไปสู่เมียเพิ่นกินเด้อพี่น้อง
เออเบิ่ง
ไก่ต้มน้ำปลากับนึ่งปลาส้มเพิ่นว่าเมียเพิ่นมัก
อืม เออ เออ
แล้ววันที่29รับงานเฮ็ดหยังไปยังบ่ให้หมู่ข้อยไปงานหมั้นนำ
ก็อยู่ก็ได้แล้ว
หือ
เอา29 ก็มากรุง
อยู่จั่งใดให้ข้อยนั่งเคียงขึ้นมาติ
29ก็มากรุงเทพบ่แม่นติ
เอาแล้วแล้วบ่เกินเที่ยงแหม
อา
โอ๊ย
ป๊า